อ่ะขออนุญาตป๋าต่อเลยเอาตรงไหนดี อันนี้เผอิญป๋านี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันพิสดารใช่ไหม เพียงแต่ป๋าก็อาจจะไปโดนฝุ่นโดนอะไรตาแดงใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมมันเจ็บไหมป๋ามันเจ็บมันปวดไหม
ไม่เจ็บ
มันเจ็บไม่ปวดเท่าอะไรเดี๋ยว เอานี่ดีกว่า ผมต้องถามสมเด็จองค์ปฐมว่าจะให้ทำอะไร
อืม
อันนี้เขาเรียกนี่ก็มูอีกแล้ว <laughs> ลูกแก้วจักรพรรดิหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกลูกแก้วพวกนี้ท่านจะสั่งมาจากเมืองนอกเนี่ยเห็นยันข้างหลังไหมเนี่ยยันน้ำมนต์เนี่ยดูยันน้ำมนต์รู้จักยันน้ำมนต์ไหม ยันน้ำมนต์เห็นไหม นี่ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ นี่ลูกเล็ก ลูกใหญ่เนี่ยผมเก็บไว้ทั้งหมด ลูกใหญ่เท่ากับลูกบอลเก็บไว้ทั้งหมด ผมไม่ได้ให้ใครดู ผมเก็บไว้ประมาณสัก น่าจะสิบหกสิบเจ็ดลูก
อาจารย์เก็บไว้ทำไมคะ
เอ้า ลูกแก้วจักรพรรดิหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่า ท่านเป็นต้นแบบ คนที่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะ รู้จักครูบาชุ่มโพธิโกวัดวังมุยไหมไม่ใช่ไม่ใช่ครูบาบุญชุ่มนะ
รู้จักไม่ใช่ครูบา ค่ะ
ไม่ใช่ครูบาบุญชุ่มนะ
ครูบาชุ่มอีกองค์หนึ่งค่ะ
คนละองค์นะ ครูบาชุ่มโพธิโกวัดวังมุย เป็นศิษย์เอกครูบาศรีวิชัย ท่านให้ลูกแก้วลูกใหญ่กับลูกเล็กหลวงพ่อฤาษีไว้
เขาต้องการ
อดีตชาติหลวงครูบาชุ่มโพธิโกวัดวังมุยอ่ะ เป็นพี่ชายหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วท่านบอกว่าน้องไม่ช้าพี่ก็ตายแล้ว น้องจะเอาลูกแก้วจักรพรรดิไว้ ลูกแก้วนี้ มีลูกแก้วเป็นลูกแก้วทางรวย <laughs> รวย และในตำตำราก็บอกรักษาโรคได้ด้วยนะในในในตำรา หลวงพ่อฤาษีก็ถอดกายที่บอกวิธีใช้ที่ไปถามท่านปู่ท่านย่าพระอินทร์และกันที่เป็นพ่อแม่ของหลวงพ่อฤาษีอ่ะ
ค่ะ
พระอินทร์ก็บอกไปถามแม่ก็คือท่านย่าของหลวงพ่อฤาษีอ่ะแต่คือแม่ของหลวงพ่อฤาษีนะ แม่บอกว่าสมัยท่านครองราชย์ มีลูกแก้วอ่ะ ประชากรในประเทศไม่มีคำว่าจน ท่านก็มาทำเป็นแหวนแหวนจากแหวนลูกแก้วมณีรัตนะไง รู้จักลูกแก้วมณีรัตนะหลวงพ่อฤาษีไหม
ไม่ ที่มีสามสีไหมคะ
ก็ลูกแก้วในวัดท่าซุงกันน่ะลูกแก้วแหวนบ้างลูกแก้วบ้างอ่ะ
ใช่ค่ะ
ต้นแบบมาจากลูกแก้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็ท่านก็มาทำโดยเอาลูกแก้วองค์ประธานท่านปลุกเสก นั่นแหละประมาณนั้น
หนูมีอยู่หกลูก
คือลูกแก้วหลวงพ่อฤาษีอ่ะ ทุกทาง นะอันนี้ก็ นี่นี่เขาเรียกยันทำน้ำมนต์
อืม
นี่ ปาหันไปทิศตะวันออก
อุ้ย เพชร
นี่ อ่ะตรงไหนอีกนี่
กรามกราม เจ็บเคี้ยวข้าวไม่ได้
คืออย่างนี้ อ่ะปากโล่งไหม
เรื่อง
โล่งแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ยังยังปวดหลัง
หลัง
ปวดหลังปวดเอว
อืม ดีแล้วป่ะไม่มีอะไรแล้วอ่ะผมผมก็ที ผมทั้งหมดนาที
แล้วตาเดี๋ยวก็โอเคแล้วนะ
ก็ค่อยๆมันก็ตอนนี้มันมันเบาแล้วป่ะล่ะป่ะ ถ้ามันเบาก็โอเคแล้ว
สว่างขึ้น
สว่างขึ้นแจ๋วแล้ว ป่าก็ไปนั่ง เอ่อ ที่ประธานเหมือนเดิม
เอา